เข้าใจครับกีฬามันมีแพ้มีชนะครับกดดันอยู่แล้วครับเราไม่เคยแพ้นานครับมั่นใจในตัวเองทุกไฟครับเพราะว่าซ้อมมาดีมากครับซ้อมเสร็จประมาณเกือบ3 ทุ่มได้ครับทุกวันครับความฝันผมก็อยากเป็นแชมป์ช่อง7ครับก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับในทีวีครับ
คนยกว่าเราเนี่ยคือเบอร์หนึ่งรุ่นนี้แล้ว118เนี่ยคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆหรือยัง
ก็ต้องผ่านไฟนี้ก่อนครับ
สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับทางมวยเด็ด789ทุกช่องทางนะครับวันนี้เรามากันที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับมาอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนครับมาพูดคุยความพร้อมครับของสุดยอดนักชกไร้พ่ายนะครับโอ้โหตลอด 40 กว่าไฟต์นะครับไม่เคยแพ้ใครแล้วก็ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ครับเขามีโปรแกรมสำคัญครับในการเจอคู่ปรับเก่าอย่างเพชรสยามไปพบกับเขากันเลยนะครับนั่นก็คือขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนไปครับ เอาละครับตอนนี้ครับผมอยู่กับสุดยอดนักชกที่โอ้โหไม่แพ้ใครหลายปีเหลือเกินแล้วก็กำลังจะมีรายการนะครับมาพูดคุยกับเขากันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ
ขุนศึกเล็กนะไม่ได้สลับตัวขุนศึกน้อยมานะ
ไม่ครับ
<laughs> ผมยังงงอยู่เลยนะอ่ะวันนี้นะครับก็พาแฟนมวยมาที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนเลยนะฮะเดี๋ยวมาคุยกับทางด้านขุนศึกเล็กกันนะครับที่กำลังจะมีรายการกับเพชรสยามถือว่า
ครับ
exclusive มากๆนะครับนะเราที่เดียวเลยทีเดียวเอาพูดถึงการฟิตซ้อมหน่อยขุนศึกเล็กเป็นยังไงบ้างครับ
ครับไฟนี้ก็ซ้อมมาดีมากครับเต็มที่ครับ
เป็นยังไงไปซ้อมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ซ้อมอยู่บ้านเลยครับซ้อมอยู่อำเภอกระนวนครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำอะไรอย่างนี้บ้างฮะ
มีพี่ซันเดย์เพชรสุวรรณครับ
นะ
แล้วก็น้องๆในค่ายครับ
ถือว่ารายการเนี่ยออกเร็วมาก
เร็วครับ
นะโอ้โหปกติเนี่ยได้ต่อยถี่ขนาดนี้ไหมฮะ
ปกติต่อยทีแล้วก็อยู่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ต่อยอีก ครับอันนี้ก็โดนเดือนชนเดือนเลยครับ
ชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบครับ
<laughs> ส่วนใหญ่นักมวยของเราเนี่ยชอบนะเอาตั้งแต่เช้าตื่นมาเลยเนี่ยซ้อมเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากไฟที่เจอกุมารดอยบ้างไหม
ใช่ใช่ครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ตื่นเช้ามาก็วิ่งครับวิ่งเสร็จก็มาตีกระสอบเตะเป้าปั้มครับ
ก็เอาตามมาตรฐานเลย
ใช่ครับแต่ว่าตอนเย็นผมจะเข้าเวทก่อน
เข้าเวทหมายถึงว่าเล่นเวท
เล่นใช่ครับ
อ๋อเล่น weight training
ใช่ตั้งแต่5 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับแล้วก็ไปซ้อมต่อ
โอ้โห
ซ้อมเสร็จประมาณเกือบ3 ทุ่มได้ครับทุกวันครับ
รวมระยะเวลาซ้อมทั้งหมดเนี่ยก่อนถึงวันลดน้ำหนักเนี่ยประมาณกี่วันเนี่ย
ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆได้ครับ
ถือว่าเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
เคยซ้อมแบบรวดเร็ว2 อาทิตย์อย่างเงี้ยมันร่างกายประมาณไหน
มันก็ร่างกายดีอยู่ครับแต่ว่าไฟนี้หนักเน้นนะครับ ใช่ครับ
เน้นอะไรอ่ะพอบอกได้ไหมเนี่ย
ทุกลูกครับ
ทุกลูกนะ
ใช่ครับ
โอ้ไฟที่แล้วเนี่ยถือว่าต่อยสวยงามมากแต่ว่าขออนุญาตพูดถึงเพชรสยามหน่อย
ครับ
คู่ปรับของเราต่อยกันมา2 ครั้ง
ต่อยกันมา2 ครั้งแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ2 ครั้งอ่ะครั้งแรกก่อนตอนนั้นปีอะไรจำได้ไหมอายุเท่าไหร่
ก็ ตอนนั้นอายุน่าจะประมาณ14เนี่ยครับ
ยังเด็กอยู่
ใช่ครับ
ที่ไหนจำได้ไหมฮะ
ที่สารคามครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้น
ประมาณ30 กว่าโลได้เลยครับ
ก็ยังเด็กๆด้วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเขาชื่อเสียงเพชรสยามเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
อ๋อ แล้วไปต่อยได้ไงตอนนั้นนะ
เขาจัดครับ
เขาจัดปุ๊บเราก็เหมือนก็เอามีรายการก็ไปต่อย
ใช่ ใช่ครับมีรายการก็ไปต่อยครับ
แต่ไม่รู้ว่าเพชรสยามนี่เก่งไม่เก่งเราไม่รู้เลย
ไม่รู้ครับ
ไปวัดบนเวที
ไปวัดบนเวทีครับ
โอ้โหแล้วเกมการชกวันนั้นอ่ะพอนึกออกไหมว่าเป็นไง
ก็แรกๆก็สูสีครับแต่ว่าก็ขาดท้ายๆครับ
คือตอนเด็กๆเนี่ยเขาตอนที่ว่าอายุ14เขาก็น่าจะ14ด้วยกันกับเราเนาะ
น่าใช่น่าจะเท่ากันครับ
เท่าๆกันเนาะเขาเป็นยังไงฝีมือเขาตอนนั้น
ครับ เขาก็ฝีมือครับก็เป็นมวยฝีมือเก่งครับก็แข้งซ้ายจัดครับ
รูปร่างใครดีกว่าตอนนั้น
เขาก็ลอยกว่าครับ
สูงกว่านิดนึง
ใช่ครับ
ตกใจไหมตอนที่เห็นเขาครั้งแรกอะ
ก็ไม่ครับ
เจอมาเยอะแล้วนะ
ตอนเด็กก็ไม่กลัวใครครับก็ชกหมดครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็ถือว่าเราก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยชนะขาดเลยที่จังหวัดมหาสารคาม
ครับ ใช่ครับ
แล้วครั้งที่สองอ่ะเจอกันตอนอายุเท่าไหร่
45
ก็คือห่างจากไฟเดิมไม่นานถูกไหม
เท่าเดิม ไม่นานครับไม่นาน
แล้วชนะขาดไปแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงให้เจอกันอีกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาประกบมาแบบนั้นครับ
นะเราก็ไม่รู้เรามีหน้าที่ต่อยอย่างเดียวอ่ะ
ใช่เราต่อยอย่างเดียวครับ
<laughs> เป็นไงพอเจอเขาไฟที่สองเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากไฟแรกบ้าง
ก็ไฟสองเขามีศอกครับ แต่ก็ผมก็ชกสบายกว่าไฟแรกครับ
ดีกว่าไฟแรกอีก
ใช่ครับ
มันเป็นเพราะอะไรฮะทำไมถึงแบบดูง่ายกว่าไฟแรก
ไม่ น่าจะรู้ทางกันแล้วครับ
เรารู้ทางเขาแต่เขาก็ยังจับทางเราไม่ถูก
น่าใช่ครับ
วันนั้นชนะด้วยอาวุธอะไรครับ
ก็ฝีมือก็กินไปเรื่อยครับก็ขาดเหมือนเดิมครับ
ก็ต่อยตามจังหวะเขาเข้ามาก็โดนเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไหนวันนั้นต่อยที่ไหน
อยู่โคราชครับ
โอ้โหสองไฟเท่ากับว่า10ยกเต็มๆชนะทุกยก
10 ยกครับ ครับ
<laughs> นะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโอ้โหเป็นครั้งที่3นะจะเจอกัน
ครับ
มันง่ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจากครั้งแรกก็บอกว่ายากครั้งที่2ง่ายขึ้นครั้งที่3อ่ะเราคิดว่าเป็นยังไง
ผมก็จะให้ทำให้เป็นเหมือนเดิมครับ
อยากจะให้มันง่าย
อยากจะให้มันง่ายครับแต่ว่าเขาก็เก่งมากครับ
ช่วยวิเคราะห์หน่อยได้ไหมว่าเพชรสยามเนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรสำหรับเขาอ่ะที่เราคิดว่าเขาจะเป็นจุดเด่นของเขาอ่ะ
ก็มีแข้งแล้วก็มีศอกซ้ายครับ ม
ศอกีซ้าย
แข้งมีศอกแล้วก็เขารูปร่างดีกว่าผมครับ
แต่งวดนี้ดูเหมือนใหญ่กว่าเยอะ
เขา น่าจะได้ใหญ่ครับเพราะชั่งก่อน1 วันด้วยก็หนักใจตรงนี้แหละครับ
โอ้นี่คือจุดที่หนักใจเลย
ใช่ครับ
แล้วไงเรา118เราทำสบายไหมหรือว่ายังไง
ก็สบายครับก็ทำได้ยาวๆเลยครับ18
โอ้โหนะถือว่าน้ำหนัก
17 ก็ได้ครับ
17ยังทำได้อีก
ทำได้ครับ
โอ้โหแสดงว่าน้ำหนักนี้เนี่ยยังอยู่อีกยาวคิดว่าความที่ว่าเขาตัวใหญ่กว่าเราเนี่ยนะฮะเป็นยังไงตรงนี้
ก็น่าชกยากอยู่ครับ เพราะว่าเขามวยทรงเดียวกันกับเราครับ
ก็เขาน่าจะมาฝีมือป่ะเราคิดว่า
น่าฝีมืออะไรครับก็แก้เกมบนเวทีครับ
แต่ว่าการให้คะแนนเป็นยกอ่ะเรารู้สึกไงเพราะว่าเราได้ลองต่อยมาครั้งแล้ว
ก็รู้สึกชอบอยู่ครับเพราะว่า เรารู้ว่าเราไปก่อนหรือเราตามอะครับ ใช่ครับ
มันเราสามารถที่จะออกแบบการชกได้เลย
ใช่ครับ
นะสมมุติว่าเราตามอย่างเงี้ยก็
เราก็ต้องเดิน เดินไล่ครับ
<laughs> แล้วเหมือนไฟที่เจอกุมารดอยเนี่ยเจอกับพี่เขาเราได้อะไรมาบ้าง
ใช่ครับ ได้เยอะครับเพราะว่า พี่เขาอาวุธหนักมากครับ
หนักขนาดไหน
ก็ต่อยเมาหลายรอบมากครับ
จริงปะเนี่ย
ตั้งแต่ยกแรกยันยก5เลยครับ
โอ้โหเห็น ทางด้านขุนศึกเล็กบอกผมว่าตอนขึ้นไปต่อยกับกุมารดอยอ่ะ
ครับ
ลืมใช่ไหมว่าเขาให้คะแนนเป็นยก
ใช่ครับ ลืมครับ
มันเป็นยังไงตอนนั้นอ่ะ
นึกว่าชกปกติผมก็เลยไม่ได้ออกอะไรมากยกแรก ใช่ครับ
แล้วคะแนนออกมายังไงจำได้ไหม
แพ้ครับ
แพ้เลย
ยกแรกแพ้เลยครับ
เป็นไงตกใจไหมครับ
ก็ตกใจอยู่ครับเพราะว่าผมออกอาวุธน้อยไปครับ
อ๋อคือแบบเราไม่ได้มันไม่ได้เป็นแผนที่เราคิดไว้อะนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแพ้ยกแรกเอาแล้วเว้ยชักไม่ดีแล้ว
ใช่ครับ
โอ้หลังจากนั้นมันเป็นไงบ้างต่อยกับกุมารดอย
ยกสองก็ขยันออกอาวุธมากขึ้นว่าเข้าเป้าครับก็ทำได้ครับ
คือเอาจริงนะก่อนต่อยอ่ะผมก็ได้ฟังจากในโซเชียลอะไรก็เหมือนแฟนๆแหละเขาบอกว่าเราสู้ไม่ได้เลยเราได้ยินไหมว่าแบบเฮ้ยมีคนบอกเราว่าเราสู้ไม่ได้
ใช่ครับ ได้ยินครับ ครับ
เรารู้สึกไงตอนนั้น
ไม่ได้รู้สึกอะไรครับก็เขาคิดแบบนั้นก็ถูกแล้วครับเพราะว่าพี่เขาก็เก่งมาก่อนครับแล้วก็เป็นอาวุธที่นักมวยที่อาวุธหนักแล้วก็แข็งแรงมากครับ
หนักที่สุดตั้งแต่เราเจอมาไหมเนี่ย
หนักที่สุดในชีวิตครับ
โอ้โหแต่ก็ผ่านมาได้สบาย
ใช่ครับ
ขอวกกลับไปเพชรสยามหน่อยเราได้จินตนาการการชกไฟนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ตามสไตล์ครับก็ไปเรื่อยๆครับแก้เกมบนเวทีครับ
นะคือเราเป็นคนที่ฉลาดแก้เกมบนเวทีอยู่แล้ว
ครับ
แก้ยังไงอะถ้าเขามาแบบศอกซ้ายเขาเตะยาวๆแล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
มันก็มีวิธีชกครับผมก็คิดไว้อยู่ใช่ครับ
มันอยู่ในหัวพูดไม่ได้
ใช่ใช่ครับอยู่ในหัวมันอยู่บนเวทีมันคิดได้เลยเองครับ
<laughs> เดี๋ยวมันมาเอง
ใช่ครับ
ในฐานะที่เราเนี่ยอายุเพิ่ง18เอง
ครับ
แล้วไม่แพ้ใครมาตั้งนานนานเนี่ยเป็นยังไงอะมันกดดันบ้างไหมฮะ
ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่เคยแพ้นานครับ
แพ้ครั้งหลังสุดแพ้ใครนะ
ใช่ คิวทองครับ
แล้วมันก็นานมากแล้วด้วย
นานตั้งแต่อยู่ม.1
โอ้โห
ตอนนี้จบม.6 แล้ว
ตอนนี้เรียนจบแล้ว
เรียนจบม.6 แล้วครับ
โอ้โหมันนานจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงถ้าวันหนึ่งอ่ะผมไม่ได้แช่งนะแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเราต้องประสบความพ่ายแพ้เนี่ยเราได้เตรียมรับมืออะไรกับตรงนี้ไว้ไหมฮะ
ครับ ผมก็เข้าใจครับเพราะว่ากีฬามันมีแพ้มีชนะครับแต่มันก็น่าจะเสียใจอยู่ครับเพราะว่าไม่แพ้มานานครับ
กี่ไฟต์นะครับถึงตรงนี้
40ไฟต์ครับ
โอ้โหมันเกินแบบเกินบรรยายนะ
ใช่ครับ
แล้วหลังๆเนี่ยเจอแต่ตัวแข็งๆนั้นเลย
ใช่ครับ
คนยกว่าเราเนี่ยคือเบอร์หนึ่งรุ่นนี้แล้ว
ครับ
118เนี่ย
ครับ
เราคิดว่าตัวเราเนี่ยคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆหรือยัง
ก็ต้องผ่านไฟนี้ก่อนครับ
โอ้โหนะก็เท่ากับว่าเพชรสยามเนี่ยอาจจะ เจอศึกหนักนะ
ครับ
<laughs> เรามีความมั่นใจขนาดไหนครับกับไฟนี้
ก็ผมมั่นใจในตัวเองทุกไฟต์ครับเพราะว่าซ้อมมาดีมากครับ
ไม่มีสะดุดอะไรเลย
ไม่มีครับ
นะถ้าผ่านเพชรสยามไปแล้วเนี่ยอนาคตเราจะไปยังไงต่อ
ความฝันผมก็อยากเป็นแชมป์ช่อง7ครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
เอ้าก็แชมป์ช่องเจ็ดก็วันชัยน้อยนี่ไง
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เราประกาศตรงนี้เลยบอกกับโปรโมเตอร์เดียเกตเพชรหน่อย
<laughs> ครับ ครับ
บอกเลย
ก็ถ้าผมผ่านเพชรสยามได้ก็ไฟต์ต่อไปก็อยากจะชิงแชมป์ช่อง7ครับ
โอ้โหนี่นะประกาศแล้วนะนี่นะฟังนะครับ
ครับ ครับ
ได้ดูวันชัยน้อยต่อยไหมไฟล่าสุด
ก็ได้ดูอยู่ครับ
พี่เขาเป็นไง
เพราะอาวุธหนักครับเตะขาแรงครับเก๋าครับ
เก๋าเกมเลยเคยเจอมวยสไตล์นี้มาบ้างไหม
ใช่ครับเพราะเขาต่อยมานาน เพิ่งเคยเจอมวยเตะขาต่อยหมัดไฟล่าสุดเลยครับ ใช่ครับ
แล้วมวยซ้ายอ่ะเราผ่านมากี่คนแล้วเนี่ย
อูเยอะครับต่อยแต่มวยซ้ายนี่เยอะมาก ใช่ครับ พี่ปังตอก็ซ้ายดินเนอร์ทอง พี่ดินเนอร์ทองแล้วก็พี่เหนือธรณีครับ
ครับ
พี่โกโก้อีก2ไฟต์เยอะครับ
โอ้โห
เดชพิชัยก็ซ้ายเยอะครับ
แสดงว่าไม่หนักใจเลย
ไม่ครับ
เจอมวยซ้ายกับมวยขวานี่มันต่างกันเยอะไหมสำหรับเรา
ผมว่าก็เท่าๆกันครับอยู่ที่จังหวะบนเวทีครับ
ดูมีความมั่นอกมั่นใจสุดๆนะ
ครับ
แหมผมก็จินตนาการนะแต่ว่าเราต้องโฟกัสไฟนี้ก่อนนะ
ใช่ครับ
เท่ากับว่าแชมป์ราชดำเนินไปแล้วรอตามล่าสถาบันต่อไป
ใช่ครับ
แชมป์ muaythai เจ็ดสี
ครับ
ฝากอะไรกับโปรโมเตอร์เดียหน่อยพูดอีกสักทีดิ
ครับก็ฝากโปรโมเตอร์ด้วยนะครับก็ความฝันผมก็อยากเป็นแชมป์ช่อง7ครับก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับในทีวีครับก็เข็มขัดมันสวยครับ
มีใครเป็นแบบไอดอลต้นแบบที่เราดูช่อง7ประจำเนี่ย
ก็เมื่อก่อนก็พวกพี่นฤนาถครับ
โอ้โหได้ดูกันรุ่นนั้นเลยนะ
ดูครับดูครับ
ตั้งแต่กี่ขวบเนี่ยนารินานี่ผมก็ยังเด็กแล้วเนี่ยโอ้โห
ตั้งแต่ชอบมวยแรกๆครับ
แสดงว่า muaythai เจ็ดสีเนี่ย
ผมดูตั้งแต่นานแล้วครับตั้งแต่เกิดแบบว่าจำความได้ชกมวยก็ดูมวยช่อง7ครับ
เราก็ เท่ากับว่าเราก็อยากจะเป็นแชมป์สักทีนึงเคยไปต่อยช่อง7ได้ยังฮะ
ใช่ครับ ยังครับ
ยังด้วย
ใช่ครับ
โอ้อ้าวโปรโมเตอร์ครับพี่เดียครับผมน้องบอกมาแล้วยังไงจัดหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
เอาพูดถึงเรื่องของดราม่านิดนึงแล้วกันนะขออนุญาตวกกลับไป
ครับ
ในส่วนของรายการวัน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราต่อยวันมากี่ไฟต์อะตอนนั้น
ต่อยวัน3ไฟครับ
ผลงานเป็นไงบ้าง
ก็ชนะทั้ง3ครับ
ชนะใครบ้างฮะ
ชนะพี่เพชรบ้านไร่แล้วก็พี่โกโก้2ไฟครับ
โอ้โหถือว่าเป็นไงอะต่อยนวมเล็ก
มันก็ต่างจากนวมใหญ่ครับว่าต้องระวังหมัดมากขึ้นครับ
โดนนวมเล็กเนี่ยเจ็บไหมเจ็บไหมถามจริง
ก็ มันมึนครับ
โดนมันจะมึนกว่านวมใหญ่
ใช่ครับ
โอ้โหนะแล้วยังไงครับตอนนั้นก็คือทางบูมเด็กเซียนก็ประกาศว่า พักเรื่องนวมเล็กไปก่อน
ตอนนั้น ชกไฟ3กับพี่โกโก้ใช่ไหมครับ เจ็บตรงนี้ครับนี่
ใต้ตา
ตรงเนี่ยบริเวณแก้มเนี่ยแล้วก็จมูกครับ
ตรงโหนกแก้ม
จมูกเขาบอกว่ากระดูกอ่อนมันเลื่อนครับมันเคลื่อน
กระดูกอ่อนเรื่อง
ใช่ครับ พี่บุ๋มก็เลยบอกว่าให้พักก่อนครับเพราะว่าผมต่อยไฟนั้นผมไม่ได้ ต่อยประมาณ 4-5 เดือนได้
อ๋อเจ็บนาน
เจ็บครับ ใช่ครับ
แล้วไงอ่ะหัวหน้าค่ายบูมได้แจ้งกับแฟนๆได้แจ้งกับทุกคนในวงการมวยไปเรา โอเคไหมกับตรงเนี้ย
โอเคครับก็แล้วแต่ลูกพี่ครับ
หลายคนบอกโหเนี่ยไม่ต่อยนวมเล็กไม่ต่อยวัน
ครับ
จะเอาเงินที่ไหน เราจะบอกเขายังไงดีเนี่ย
ก็ถ้าได้ชกเรื่อยๆก็ได้อยู่ครับ ถ้าได้ชกต่อเนื่องครับ
แต่ว่าถ้าต่อยทีนึงแล้วหยุด 4-5 เดือน
ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
นะ
ใช่ครับ
คือเรายังเป็นวัยรุ่นอ่ะ
ใช่ครับ
ก็อย่าร่างกายใช้ไปเรื่อยๆได้อยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่แชมป์ราชดำเนินแล้ว
จะรักษาเข็มขัดเส้นนี้ไว้ให้นานที่สุดครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับจะต่อยในวันเนี่ยใกล้ๆนี้แล้ว11 พฤษภาคม
ครับก็ฝากแฟนมวยทั่วประเทศครับ FC ค่ายมวยบูมเด็กเซียนแล้วก็ FC ขุนศึกเล็กครับก็วันที่ 11 นี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับก็แพ้ชนะก็เกมกีฬาครับ
อยากจะบอกอะไรกับเพชรสยามเขาหน่อยไหม
ก็ฝากถึงเพชรสยามนะครับก็เจอกันบนเวทีครับก็เต็มที่ครับลงมาก็เพื่อนกันเหมือนเดิมครับ
นะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแฟนๆครับก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง
ใช่ครับ
นะยังติดติดขัดๆยังตื่นเต้นอยู่
ครับ ตื่นเต้นอยู่ครับ
แต่ว่าเราต้องไปพัฒนาแล้วตรงนี้
ครับ
นอกจากเราจะเป็นแชมป์แล้วเนี่ยเราต้องพูดให้เก่งด้วยนะ
ครับ
เอาวันนี้ครับรายการคุยมุมสังเวียนของเราครับในตอนของขุนศึกเล็กครับต้องบอกว่าโอ้โหได้ในเรื่องของหลายอย่างเลยนะผมมีอีกหนึ่งคำถามแล้วกันผมเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยไม่เคยรู้นะว่าขุนศึกเล็กเนี่ยเคยโดนน็อกด้วย
เคยโดนน็อกเลย
เคยโดนน็อกด้วย
ครับ
อ่ะเล่าให้แฟนๆฟังหน่อยสิ
ก็ไปชกมวยสากลครับอยู่บุรีรัมย์ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
14-15ครับ
ไปชกมวยสากล
ครับ
ยังไงและยังไงต่อฮะ
ผมไม่เคยชกพี่ซ้อมก็ไม่เคยซ้อมเขาให้ไปชกเลยครับ
<laughs> โดนหลอกไปว่าง่ายๆไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ เหมือนกันครับ
แต่ว่าเขาบอกให้ต่อยมวยสากล
ครับ
มันเป็นยังไงครับมวยสากลเนี่ยตอนนั้น
ไม่ถนัดครับ
ไม่ถนัดเลย
จะเตะอย่างเดียวเลย
<laughs> แล้วสุดท้ายครับผลการชกเป็นไง
โดนน็อกครับ
ย
ยกหนึ่งเลยครับ
กหนึ่งเลย
ใช่ครับ
โอ้ใครวะเนี่ยน็อกขุนศึกเล็กนะ
ไม่รู้
อยากแก้มือเขาไหมเนี่ย
โอ้โห muaythai ได้อยู่ครับ
<laughs> นะก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังก็คือตอนนั้นเนี่ยไปต่อยมวยสากลที่บุรีรัมย์โดยติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าให้ไปลงนวมเหรอ
ครับ ใช่ครับ เขาบอกว่าไปลงนวมให้เขา
ไปเป็นม้าล่อ สุดท้ายโดนล่อจริงๆ
โดนล่อถึงน็อกเลยครับ
โอ้โหอ่ะก็ใครที่น็อกขุนศึกเล็กเนี่ยลองมาคอมเมนต์หน่อยอยากแก้มือนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็วันนี้ก็มาสัมภาษณ์กันสบายๆนะครับแล้วก็คงจะได้ในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของมุมมองนะต่อไฟต์นี้ของขุนศึกเล็กนะครับแล้วก็ไฟต์ต่อไปด้วยในการเจอกับ วันชัยน้อย
เพชรอ๋อ
อาจจะได้เจอนะครับแต่ว่าโฟกัสที่ไฟต์กับเพชรสยามก่อนแล้วกันเอาวันนี้แล้วกันคุณมุมสังเวียนนะครับขอขอบคุณไปยังบูมเด็กเซียนด้วยแล้วก็ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับขอบคุณสถานที่แล้วก็ขอบคุณในเรื่องของที่อนุเคราะห์นะเวลาให้กับเราได้มาสัมภาษณ์กันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้กุ้ยช่ายสายตรงแล้วก็ทีมงานของเราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ